ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมฟิลนะครับ แล้วก็อยู่กับสาระ honreborn นะครับ เรามาทำความรู้จักกับฮีโร่ Blood Hunter กันนะครับอ่ะ เราไปแบบว่า ได้ง่ายๆเลยนะครับ skill หนึ่งบัตรนะครับ จะเป็นการใบ้นะ ก็คือศัตรูใช้ skill ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ ก็คือ ไอ้อยู่นิ่งๆดิแม่งอ่ะก็คือบัตรเนี่ยเวลาเรา skill หนึ่งไปนะครับ ยิ่งเราตีศัตรูนะครับ เขาจะติดสถานะใบ้ขึ้นเรื่อยๆ ในที่โดนใบ้เนี่ยก็ไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับ ส่วน skill 2นะครับ ให้เราคิดง่ายๆนะครับ ว่ามันเป็นการกิน creep นะครับ กิน creep ก็คือเรากินปุ๊บเลือดจะเด้งขึ้นมาเห็นไหมฮะ ก็ถ้ากิน creep ที่มี skill ติดตัวนะครับ อย่างเช่นมิสเตอร์ทอหรือหมาป่าแดง หรือจะเป็นตัวอะไรต่างๆที่มี skill ติดตัวนะครับเวลาเรากินไปเราจะได้ buff ออร่ามานะครับ ไม่งงนะถ้าอัพเต็มนะ skill 3นะครับ เมื่อศัตรูเลือดเหลือน้อยเนี่ย เขาจะบินนะครับ เดี๋ยวตีให้ดูเลย นี่ครับเมื่อเลือดเหลือน้อยกว่า 40% นะครับ ประมาณ 40% ก็ได้นะครับ ตัวจะบินนี่นะครับ เห็นไหม บินแล้วนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ มันจะเห็นว่าเราบินเมื่อเราตีศัตรูใกล้ๆตายเนี่ยจะบินนะครับ เมื่ออัพเต็มนะครับ เห็นทั่วแผนที่นะครับ ก็คือไม่ว่าจะอยู่บ้านอยู่บ่อถ้าเลือดเหลือน้อยปุ๊บตัวเราจะบินแล้วเราจะรู้เลยว่าศัตรูอยู่ใกล้ๆเรานะครับ ส่วน ulti บัตรนะครับ ก็ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือการสาดเลือดนะครับ เมื่อศัตรูยิ่งเดินเนี่ยจะยิ่งโดนแรงเห็นปะ นะครับ เรื่องของการสาด skill เมื่อกี้ผมไม่เข้าใจว่าแบบว่าเวลาทำคลิปอะมาทำสาระอะไรเงี้ยแม่งชอบหลุดเว้ยแบบซ้อมผมไม่เข้าใจนะ ก็คือ ulti ไปเนี่ย เวลาศัตรูยิ่งเดินนะครับ เลือดจะยิ่งลดนะ ประมาณนี้ ส่วนเอฟเฟกต์กระทาฟ้าบัตรนะครับ ก็คือการสาดหมู่นะครับนี่ครับถ้าอยู่ในวงนี้นะครับ ก็คือจะสาดเป็นหมู่นะครับ ยิ่งเขาเดินเนี่ย เขาก็จะโดนสาดนะครับ สาดหมู่นะก็โดนแบบว่าเป็นวงกลมเนาะก็ประมาณนี้กันสำหรับการรีวิวฮีโร่ Blood Hunter นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ชอบก็ฝากกดถูกใจกดติดตามกันด้วยนะครับ ผมก็จะมาบอกอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ โอเค ก็ไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ